ผมเองก็ยังไม่แน่ใจว่าผมไม่น่าจะถึงครับ
ออกงานอีเวนต์เยอะขนาดนี้แต่เมื่อถามถึงการเรียนเจ้าตัวก็บอกว่าแบ่งเวลาเรียนได้ไม่มีปัญหาค่ะ ส่วนข่าวที่ว่าทางช่องเตรียมดันให้ดังกว่าเจมส์จิรายุ หนุ่มเจมส์ มาร์ก็บอกว่าไม่เป็นความจริงค่ะ
ผมเชื่อว่าทางช่องเขาก็ดูแล้วว่าแต่ละคนต้องมีงานหรือว่าเส้นทางที่เขาจะต้องเดินไปเป็นยังไงแล้วก็ผมเชื่อว่าช่อง3ก็ให้โอกาสทุกคนครับผมเจมส์จิก็คือเจมส์จิเจมมาก็คือเจมมาเราสองคนก็เป็นเพื่อนกันแล้วก็คือต่างคนก็ไม่เหมือนกันนะครับคนละแบบกันเลยครับ
confirm ว่ายังรักกันดีไม่มีปัญหากันแบบนี้แฟนคลับก็สบายใจได้แล้วละค่ะ
ออกงานอีเวนต์เช่นเดียวกันนะคะแต่ว่าตอนนี้คนจะชอบแบบว่าเฮ้ยเจมส์สองเจมส์เนี่ยเหมือนกับแบบ
ใช่
fight กันเบาๆนะ
ถูกต้องนะคะรวมไปถึงนะคะน้องเจมมาเนี่ยเขามีข่าวว่า up ค่าตัวค่ะ ตอนแรกมีแค่5หลัก ตอนนี้ขอเป็น6หลักแล้ว
คือมันจะน้อยกว่าคนอื่นไม่ได้เพราะเราเองก็เป็นคุณชายเหมือนกันนะคะคนที่อัพค่าตัวให้ก็ไม่ใช่เป็นใครนะคะก็คือพี่เอสุภาชัยนั่นเอง
อ๋อ ถูกต้อง ถูกต้องนะคะแล้วก็บอกมีข่าวว่าช่องเนี่ยดัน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 จะได้แข่งกับเจมส์จิเหรอ
ลงในส่วนของนักแสดงแล้วเขายิ่งรับบทเป็นพี่น้องกันด้วยเนี่ยเขาจะแข่งกันจริงหรือเปล่าไปเลยค่ะ
ค่ะ
ไม่
อาเจมส์ขา
ครับผม
เหมือนมีข่าวมาว่าเราอัพค่าตัวจาก 80,000เป็นแสนแสนระดับแสนเลย
อืม ครับผม ก็คือเรื่องอัพค่าตัวนี้ผมเองก็ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการรับงานหรือว่า เรื่องราคาที่เขาต้องดีลกันไว้เพราะฉะนั้นก็อย่างที่บอกว่าผมว่าเรื่องนี้ไปถามพี่เอดีกว่าครับแต่ว่าส่วนตัวผมเองว่าแต่ละงานของผมงาน เขาเรียกว่าอะไรครับ ค่าตัวก็ไม่เหมือนกันนะครับแล้วมันแล้วแต่ว่าเขาจะดีลกันมาว่ายังไงแล้วก็เป็นเรื่องที่เซนซิทีฟมากที่ผมว่าแบบผู้ใหญ่เขาต้องคุยกับลูกค้าเพราะฉะนั้น
กลัวไหมครับว่าคนจะมองว่าแบบพอเริ่มดังแล้วเริ่มแบบกอบโกยอะไรอย่างนี้
เห็นว่า
กับโกย
ไม่กลัวเพราะเราก็ไม่ได้รู้สึกว่าแบบเราไปทำอย่างนั้นหรือว่าเราได้อัพค่าตัวที่มันเวอร์ที่มันสูงมากแล้วอย่างที่บอกครับแต่ละงานก็เป็นที่พี่เอหรือว่าผู้จัดการผมต้องรับเราคุยกับลูกค้าครับ
เห็นบอกว่าถึงขั้นหลักแสนแล้ว
อันนี้ก็แล้วแต่งานนะผมว่ามันแล้วแต่ว่าเขาจะดีลกันยังไงว่าความนานหรือความอะไรเงี้ยของงานแต่ละชิ้นมันก็ไม่เหมือนกันนะผมใช่ครับแต่ก็แต่ละงานก็ไม่เหมือนกันจริงๆครับ
แสดงว่าแต่ละงานอาจจะถึง
ก็ ที่ผ่านมาก็ยังไม่มี <laughs> ยังไม่มีแต่ผมไม่รู้ว่าเขาดีลมีใครดีลกันไว้อะไรยังไงบ้างแต่ว่าที่ผ่านมาผมเองก็ยังไม่แน่ใจว่าผมไม่น่าจะถึงมั้งครับ
บอกว่าตอนนี้เป็นช่วงเหมือนโกยเพราะว่าออกงานถี่มาก
ครับผม ก็เป็นช่วงที่ เราก็มองว่าเป็นช่วงที่เราดีใจที่ผู้ใหญ่ให้โอกาสเราแล้วก็เป็นช่วงโปรโมทละครด้วยละครออนก็ดีใจที่ผู้ใหญ่ให้โอกาสเราแล้วก็คนเขาก็อยากพบตัวคุณชายรณพีก็ดีใจมากครับ ผมก็ว่ามันก็มีเรื่อยๆนะแต่ก็ไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นนะเพราะผมเองก็ต้องเรียนด้วยแล้วก็ โปรโมทให้ละครในช่องด้วยแล้วก็ไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นครับผม
มันมีผลต่อการเรียนบ้างไหมคะช่วงนี้เหมือนรับอีเวนต์รับหลายอย่าง
ไม่มีครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าผมก็จัดเวลาเรียนให้จัดเวลาให้การเรียนได้ดีตลอดไม่ว่าจะเป็นถ่ายละครหรือว่าเรียนหรือว่าทำงานรับอีเวนต์ผมก็สามารถจัดเวลาได้ครับไม่มีปัญหาครับ
เรื่องเงินนี่คือให้พี่เอดูแลใช่ไหมคะ
ถูกครับให้พี่เอดูแลแล้วก็ผมก็มีหน้าที่ทำงานอย่างเดียวครับ
อืม
นี่คือว่าสิทธิ์ขาดของการในการรับเงินหรือว่าจำนวนเงินคือพี่เอใช่ไหมคน
พี่เอแล้วคนดูแลใช่เขาเป็นคนคุยกับทางลูกค้าด้วยครับว่าต้องประมาณไหนหรือว่าอะไรยังไงเพราะเขาจะเป็นคนรู้ไงว่างานนี้ผมต้องทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ผมก็จะได้รู้ผมก็จะรับรู้เฉพาะว่าวันนี้ต้องทำอะไรบ้างนั่นเองครับ
เหมือนเขาบอกว่าเราอัพราคาแข่งกับเจมอีกเจมหนึ่งเจมจี
อ๋ออันนี้ผมก็ไม่ทราบจริงๆครับว่าคือเราเองก็ไม่ได้รับรู้ว่า ค่าตัว ของใครเป็นยังไงอะไรไงเราแค่รู้ว่าเราต้องทำงานให้ดีก็พอแล้วครับ
เห็นวันนี้ก็ออกงานเหมือนแบบเป็นออกงานชนกัน
เอางาน
อ๋
เขาก็มีงานเวลาเดียวกัน
ชนกัน
อ
อีก
ครับ
เหมือนเป็นการวัดเรตติ้งวัดกระแสความดังกันเลย
ก็ ไม่เราก็ดีใจที่ว่า ผู้ใหญ่ของแต่ละท่านก็จัดงานดีๆมาให้แล้วก็ดีใจที่ว่าก็ไม่เห็นเป็นไรเลยเนี่ยก็งานมันก็เกิดขึ้นพร้อมๆกันได้ครับใช่ครับ
มันมีกระแสข่าวมาบอกว่าทางช่องจะดัน เด็กที่เอมากกว่าเหมือนเป็นเรามากเอยเป็นเรามาก
กว่า
กว่าเจมอะไรอย่างเงี้ยของเจมจีเจมอะไรอย่างเงี้ย
ทางช่องว่าไงนะครับ
ช่องแต่ว่า
ทาง
ทาง
แต่
ช่อง
ช่อง
เรามากกว่าเจมส์
ดันผมมากเกินอ๋อก็
เอ่อ
ผมเชื่อว่าทางช่องเขาก็ดูแล้วว่าแต่ละคนต้องมีงานหรือว่าเส้นทางที่เขาจะต้องเดินไปเป็นยังไงแล้วก็ผมเชื่อว่าช่อง3ก็ให้โอกาสทุกคนครับผม
เรามีเกณฑ์การรับงานยังไงครับแต่ละงานไปถามพี่เอไหมครับ
พี่เอเขาก็จะบอกให้ตั้งใจเรียนแล้วก็ให้เหมือนแบบเราได้รับรู้แล้วก็เหมือนมีได้รับได้ประสบการณ์ดีๆแล้วก็ได้แบบมาเจอว่างานนี้ก็เป็นอย่างนี้อย่างนี้นะก็คือได้ให้เราได้เจอหลากหลายงานอะไรอย่างเงี้ยครับ
อย่างวันนี้ทราบไหมคะว่าเจมส์จิก็มีออกงานด้วย
จริงๆไม่ทราบครับผมใช่ใช่ไม่ทราบครับ
เหมือนกลัวกังวลไหมว่าคนจะมองว่าเอ๊ะแฟนคลับใครเยอะกว่ากันมางานอะไรอย่างนี้
ไม่กลัวครับไม่กลัวคือเวลาผมมางานผมก็มันก็เป็นงานที่เราคือเราก็มาเพื่องานนั้นใช่ไหมแล้วเราก็เหมือนแบบมามอบสิ่งดีๆให้กับคนดูที่อยู่ที่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วส่วน งานไหนจะอะไรยังไงหรือคนจะอยู่ที่ไหนมากกว่าก็มันก็เป็นเรื่องที่คนดูเขาเลือกที่จะไปครับเราก็มีหน้าที่ทำงานแล้วก็มอบสิ่งดีๆให้กับคนดูที่อยู่ที่นั่น
เหมือนเราแข่งกันกับเจม
ครับผม
เอางี้ดีกว่า
จี
เจมส์จี
ถ้าคนมองว่าผู้จัดการเราสองคนกำลังบัฟกันเพื่อปั่นหุ้นล่ะ
เออ
เราจะรู้สึกอย่างนั้นไหม
ผมว่าไม่นะครับเพราะว่าอย่าง อันนี้ผมก็ไม่ทราบจริงๆครับถ้าเกิดว่าอะไรยังไงแต่ว่า ผมว่าไม่นะครับเพราะพี่เอเขาก็วันๆพี่เอเขา ก็ยุ่งนะครับเพราะว่า
อืม
เขาก็ยุ่งมากๆเขาก็มีทั้งร้านของเขาแล้วก็เขาก็ต้องรับคิวนักแสดงด้วยเพราะฉะนั้นผมว่าพี่เอเขาคงไม่ได้ทำอย่างนั้นหรอกครับผมแล้วผมเชื่อว่าพี่ปิ๊กเขาก็เป็นคนที่มี เขาก็มีบริษัทเขาก็ต้องดูแลอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นทุกคนก็งานค่อนข้างเยอะแล้วแล้วอย่างที่พี่บอกว่าแข่งกับเจมส์จิไหม
อืม
ก็ไม่ครับก็คือเจมส์จิก็คือเจมส์จิเจมมาก็คือเจมมาเราสองคนก็เป็นเพื่อนกันแล้วก็คือต่างคนก็ไม่เหมือนกันนะครับคนละแบบกันเลยครับจริงๆก็ไม่ได้รู้สึกว่าแข่งกัน
ได้ไปออกงานอีเวนต์ร่วมกันนี้ก็โอเคเนาะ
ก็ดีใจคือเราทำงานกับเขามาเราก็ดีใจมากๆที่เราได้รู้จักกับไม่ใช่แค่เจมส์จิพี่บอมพี่เกดพี่โป๊ปด้วยครับผม
มีคุยกันข่าวดิว่าจริงๆแล้วที่ กับพี่ที่เขามาอ่านไม่ค่อยถูกกันอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ผมไม่ทราบจริงๆครับแต่ว่า ผู้ใหญ่ทั้งสองท่านก็เป็นผู้ใหญ่ที่คือ nice ทั้งคู่พี่ปิ๊กเขาก็เวลาเจอพี่ปิ๊กเขาก็คุยกับเรานะครับเราก็ไม่ได้รู้สึกว่าเขาสองคนไม่ถูกกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ก็ไม่ได้มีการปั่นราคาของทั้งสองฝ่าย
อันนี้ผมไม่ทราบจริงๆครับ ไม่ทราบจริงๆครับผม
โอเค
ขอบคุณครับ
insert แป๊บนึงนะ insert แป๊บนึงนะคะ
บอกตรงรักจุงเบย
เออ
ชอบมากเลยอ่ะคุณชายรณพีร์คือใครไม่รู้พี่ติดนะเพราะพี่คนที่อ่านเรื่องย่อก่อน
ค่ะ อืม
อาจจะ spoil นิดหนึ่งเวลาที่แบบนั่งอยู่ในกลุ่มเพื่อนแล้วถามกันก็จะเล่าเขาฟังไปหมดอะจริงๆแล้วของพี่นกที่สร้างออกมาเนี่ยต้องบอกว่าเขาก็มีการแบบว่าถ่ายทอดมาแบบพี่นกอะอาจจะไม่ได้หวานอาจจะไม่ได้ซึ้งเท่ากับตอนที่เราอ่านในหนังสือเพราะพี่เป็นคนอ่านคุณชายรณพีร์รอบสองแล้วพี่ร้องไห้ทั้งสองรอบอะ
ค่ะ อืมอืม โอ้ย
แต่ว่าดูพี่ไม่ร้องเลย
ผู้หญิงเซนซิทีฟ
สู้โบกัสไม่ได้โบกัสร้อง
อ๋อ
เห็นมิ้นท์ชาลิดาเดินกลับบ้านก็ร้องไห้ไปสงสารเขา
โอ้ตายตายตาย
ก็แล้วแต่การตีความ
แสดงว่าประสบความสำเร็จนะคะสำหรับพี่นกน่ะถ้าคนอินได้ขนาดนั้น
ถ้ามองตามพี่นะอย่าไปว่าเรตติ้งนั่นเพราะว่าเรตติ้งก็อาจจะไม่ดีแต่คุณต้องคิดด้วยว่าตอนที่เข้ามาเนี่ยเขาชนกับเรื่องอะไรเขาเข้ามาแล้วชนกับนักสู้มหากาฬซึ่งแบบมันแข็งมากแต่ตอนที่คุณชายรัชชานนท์เนี่ยชนกับไฟหวน
อืม อืม แข็งมากนะอืม มันก็เลยแบบ
ไฟหวนเรตติ้งแบบว่า 7 8ในขณะที่รัชชานนท์เรตติ้ง 13 14แต่
ปันใจได้ 10 กว่าอืม สลับกันอ่ะ
คือสลับกันอาจจะเป็นช่วงด้วยอ่ะ
อืม
แต่ว่าเขาบอกอย่าให้มองรณพีว่าเป็นภาพสวย
ที่เซ็นทรัลเวิลด์นะสำหรับงานเปิดตัวพรีเซนเตอร์คนใหม่ครับผมนะก็สำหรับคุณเจมส์จิรายุนั่นเองกับค่ายเครือข่ายยี่ห้อหนึ่งครับผมแล้วก็เมื่อวานอีกอันหนึ่งก็ฟามาทางฝั่งของคุณเจมส์มาเมื่อวานก็ออกงานพร้อมกันและจะบอกอะไรให้ว่าเวลาเดียวกันด้วย
เวลาเดียวกันด้วย
แต่คนละห้างกันแค่นั้นเองครับผมนะ
ใกล้แล้วห้างใกล้กันมากขนาดแบบว่าเดินได้หนึ่งป้ายรถเมล์
ถูกต้องครับผมนะเมื่อวานเราเจอเจมส์น้องเจมส์มาหรือว่าคุณชายรณพีนั่นเองนะในงานเปิดตัวคอลลาเจนยี่ห้อหนึ่งครับผมก็สามารถทำให้ห้างแตกห้างได้เลย
แบบนี้เขาตั้งใจเอามาชนกันมาดูลักษณะแล้วเพราะจริงๆงานเนี่ยไม่จำเป็นต้องจัดแถลงข่าวในเวลาเดียวกันนักข่าวก็ต้องแยกร่าง
ถูกต้อง
ไม่พอความดังของทั้งคู่เนี่ยก็สูสีเหมือนบังคับให้แฟนคลับต้องเลือกเธอเลือกเลยนะว่าเธอจะไปกรี๊ดเจมส์จิหรือเธอไปกรี๊ดเจมมาเธอเลือกเอาคุณชอบเธอชอบคุณชายคนไหน
ถูกต้องแล้วเมื่อวานนะ สุภาพบุรุษจุฑาเทพออกงานล้วนๆไม่ว่าจะเป็นสาวมิวนิษฐาหรือว่าหญิงแต้วของเรานั้นก็มาในงานของคุณเจมมางานเปิดตัวคอลลาเจนเหมือนกัน
ค่ะ
รวมไปถึงนี่เลยน้อง เต้ยพงศกรก็ออกงานอีกงานหนึ่งเหมือนกันกับงานเปิดตัวครีมทาผิวยี่ห้อหนึ่งอีก
ก็มา ก็งานแน่นกันทั้งวังอะเรียกว่าได้กันงานกันมาเต็มไปหมด <laughs> อยู่วังนี้อะงานเพียบไม่ต้องห่วงและตอนนี้แบบ
โอ้โห เจ้าตรงนี้ เจ้าตรงนี้ ไม่ได้เจอกันนะ
ไม่ได้เจอกันคือแยกกระจายกันออกงานแต่ทีเนี้ยมันน่าจับตาเพราะอะไรรู้มะเจมมาเนี่ยตอนนี้ on air อยู่แต่ต้องยอมรับว่าเรตติ้งเนี่ยไม่แรงเท่าพี่ชายคนก่อนๆเพราะฉะนั้นคนที่ไปงานของหนุ่มเจมมาอาจจะน้อยกว่าของเจมจิที่ห้างแตกไปเลยหรือเปล่า
ถูกต้อง ถูกต้อง เป็นไปไม่ได้เพราะว่าฉันจะอยู่งานเจมาเพราะทุกคนเวลาเจอนักข่าวรวมตัวกันเพิ่งงานแรกเพิ่งจบเสร็จเพื่อถามเพราะว่างานต่อไปจะงานเวลาเดียวกันถามว่าไปเจมไหนไปเจมมาหรือเจมจิ
ค่ะ แล้วเขาว่าไง
เจมส์จิเจมส์จิเดี๋ยวเจมมาสลับกัน
เอาจริงเหรอ
โอ้ปักกันอย่างนี้เลยนะแล้วแบบโอ้ยเจมส์จิฉันก็ยักไปเจมส์จิคนนึงยักษ์เจมมาเลือกกันไม่ถูกวันนี้พี่ต๊อบบอกเลยแหละว่าวางเขาออกกันเป็นพร้อมๆกัน
อ๋อ เออ แล้วก็ไม่รู้จะไปอันไหนดีนะคะแต่โดนเปรียบเทียบขนาดนี้ต้องโดนข้อหาอยู่แล้วแหละว่าแข่งกันดังเปรียบเทียบกันเอาออกมาตั้งใจเอามาชนหรือเปล่าเป็นสองเจม
รวมไปถึงนี้ด้วยพี่เรื่องของค่าตัวที่อัพค่าตัวขึ้น
ค่ะ
แล้วก็เขาบอกว่าทางช่องนั้นจะดันเจมมามากกว่าเจมส์จิเฮ้ย บัฟกันขนาดนี้คนในวังเดียวกันเนี่ยฮะจะคุยกันได้หรือเปล่าเอาไปถามเจมมากันดีกว่าครับผมนะว่าเรื่องราวทั้งหมดมันเป็นยังไงครับ
คือเรื่องเอาค่าตัวนี้ผมเองก็ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการรับงานหรือว่า เรื่องราคาที่เขาต้องดีลกันไว้เพราะฉะนั้นก็อย่างที่บอกว่าผมว่าเรื่องนี้ไปถามพี่เอดีกว่าแต่ว่าส่วนตัวผมเองว่าแต่ละงานของผมงานเขาเรียกว่าอะไรครับ
อืม
ค่าตัวก็ไม่เหมือนกันนะครับแล้วมันแล้วแต่ว่าเขาจะดีลกันมาว่ายังไงแล้วก็เป็นเรื่องที่เซนซิทีฟมากที่ผมว่าแบบผู้ใหญ่เขาต้องคุยกับลูกค้า
อืม อืม กลัวไหมครับว่าคนจะมองว่าแบบพอเริ่มดังแล้วเริ่มแบบกอบโกยอะไรอย่างนี้ครับ
ไม่กลัวเพราะเราก็ไม่ได้รู้สึกว่าแบบเรา ไปทำอย่างนั้นหรือว่าเราได้อัพค่าตัวที่มันเยอะที่มันสูงมากหรือว่าอย่างที่บอกว่าแต่ละงานก็เป็นที่พี่เอหรือผู้จัดการผมต้องมาเราคุยกับลูกค้าครับก็แล้วแต่งานนะผมว่ามันแล้วแต่ว่าเขาจะดีลกันยังไงว่าความนานหรือความอะไรของงานแต่ละชิ้นมันก็ไม่เหมือนกันครับผมใช่แต่ละงานก็ไม่เหมือนกันจริงๆครับก็เป็นช่วงที่เราก็มองว่าเป็นช่วงที่เราดีใจที่ผู้ใหญ่ให้โอกาสเราแล้วก็เป็นช่วงโปรโมทละครด้วยละครออนก็ดีใจที่ผู้ใหญ่ให้โอกาสเราแล้วก็คนเขาก็อยากพบตัวคุณชายรณพีก็ดีใจมากมันก็มีเรื่อยๆครับแต่ก็ไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นนะเพราะผมเองก็ต้องเรียนด้วยแล้วก็
อืม อืม
โปรโมทให้ละครในช่องด้วยก็ไม่ได้มีเยอะขนาดนั้น
อืม เออ
นี่ผมก็ไม่ทราบจริงๆเพราะว่า
ครับ
เราเองก็ไม่ได้รับรู้ว่า ค่าตัว ของใครเป็นยังไงอะไรเงี้ยเราแค่รู้ว่าเราต้องทำงานให้ดีก็พอแล้วครับไม่เราก็ดีใจที่ว่า ผู้ใหญ่ของแต่ละท่านก็จัดงานดีๆมาให้แล้วก็ดีใจที่ว่าก็ไม่เห็นเป็นไรเลยนะครับเรื่องงานมันก็เกิดขึ้นพร้อมๆกันได้ครับผมเชื่อว่าทางช่องเขาก็ดูแล้วว่าแต่ละคนต้องมีงานหรือว่าเส้นทางที่เขาจะต้องเดินไปเป็นยังไงแล้วก็ผมเชื่อว่าช่อง3ก็ให้โอกาสทุกคนครับผมว่าไม่นะเพราะว่าอย่าง
อืม อืม อืม
อันนี้ผมก็ไม่ทราบจริงๆถ้าเกิดว่าอะไรยังไงแต่ว่า ผมว่าไม่นะครับเพราะพี่เอเขาก็วันๆพี่เอเขาก็ยุ่งนะครับเพราะว่าเขาก็ยุ่งมากๆเขาก็มีทั้งร้านของเขาแล้วก็เขาก็ต้องรับคิวนักแสดงด้วยเพราะฉะนั้นผมว่าพี่เอเขาคงไม่ได้ทำอย่างนั้นหรอกครับผมเชื่อว่าพี่ปิ๊กเขา ก็เป็นคนที่มี เขาก็มีบริษัทเขาก็ต้องดูแลอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นทุกคนก็งานค่อนข้างเยอะแล้วแล้วอย่างที่พี่บอกว่าแข่งกับเจมส์จิไหม
อืม ครับ อืม
ก็ไม่ก็คือเจมส์จิก็คือเจมส์จิเจมมาก็คือเจมมาเราสองคนก็เป็นเพื่อนกันแล้วก็
อืม ครับ อ่า
คือต่างคนก็ไม่เหมือนกันนะครับคนละแบบกันเลยครับจริง
เออเออ
แต่ถ้าเกิดออกงานอีเวนต์ร่วมกันนี่ก็โอเคเนาะ
ก็ไม่ได้รู้สึกว่าแข่ง ก็ดีใจคือเราทำงานกับเขามาเราก็ดีใจมากๆที่เราได้รู้จักกับไม่ใช่แค่เจมส์จิพี่บอมพี่เกดพี่โป๊ปด้วยครับ
อืม
เขาไม่ได้แข่งกันดังค่ะจากวังนี้เนี่ย
แต่เขาแข่งกันหาเงิน
ใช่เขาก็งานก็กระจายกันไปไม่ใช่ว่าจะวัดเรตติ้งพระเอกจากวิกพระรามสี่ว่าใครจะดังกว่ากันดังกันไม่ใช่มันบังเอิญงานชนกันเฉยๆจริงๆแล้วก็คือต่างคนต่างไปทำงานก็ดังพอๆกันแฟนคลับก็แน่น
ก็ถูกต้อง
แน่นมากเลยยอมรับเลยอ่ะ
แน่นห้างแทบแตกนะฉันบอกแล้วปรากฏการณ์ใหม่ล่าสุดเลยนะที่จอดรถหาไม่ได้เลยถ้าใครไปช้ากว่านี้ก็จะหาที่จอดรถไม่ได้เพราะว่าเหล่าแฟนคลับนั้นเขาก็โอ้โหพากันแล้วจะบอกตรงๆนะว่าแฟนคลับลุมเจมมานะแบบเวลาเดินออกเวลาเดินเสร็จจากงานตับ backdrop เสร็จปุ๊บเดินมาโอ้โห คิดว่านี่มาคิดว่าแบบพวกประธานาธิบดีมาโอ้โหล้อมกันแบบโอ้โหสุดยอดแล้วก็แบบมือปัดหน้าแล้วแฟนคลับแบบแค่นิดนึงเขาก็ขอก็เขาตั้งกล้องหน้าไว้เลย
โอ๊ยแต่ละ โดนไปปลายนิดนึงนิดนึงนิดนึง
เนี่ยแบบนะเจมาเขาก็เดิน
คือขอถ่ายผ่าน
พี่เจมอยู่แค่ตรงเนี้ยก็ยังดีอ่ะเห็นแล้วแบบดีเนาะมีเกิดมามีคนรักเยอะขนาดนี้
คือเขาปลื้มของเขาไงแล้วตอนนี้กำลัง on air อยู่ด้วยคุณชายรณพีก็เลยมีกองเชียร์ค่อนข้างเยอะมากเลยเอาใจช่วยหนุ่มเจมาด้วยนะคะ
ครับผมนะมาอีกหนึ่งหนุ่มดีกว่าที่